เรื่องนี้ผมไม่ได้แปลเองนะครับ สามารถหาอ่านเรื่องนี้ก่อนใครได้ที่เพจลองหัดแปลดูได้เลยนะครับผม ส่วนลิงก์เพจผมจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ แม่ แปดปีที่แล้ว ปูทงถงฉันกลับมาแล้ว ปูคุณกำลังจะทำอะไร แน่นอนว่ากำลังจะตัดผมอยู่ นายไม่เห็นหรือไง ฝีมือของปู่ไม่เป็นรองใครเลย นายอยากลองไหมเด็กดี อย่าเรียกฉันว่าเด็กดี หลังจากพ่อแม่ทิ้งฉันไป ฉันก็อาศัยอยู่กับคุณปู่หู และถงถง เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน คุณปู่หูทำงานซ่อมแซมเครื่องจักรและรีไซเคิล และมีชื่อเสียงที่ดี เขามักจะช่วยผู้พิการด้วยการทำอวัยวะเทียมให้ ถงถงอันตราย เจ้าหัวหอมนี่ร้ายกาจจริงๆ แม้ว่าเขาจะทำงานบ้านไม่เก่ง แต่เขาก็ยังดูแลพวกเราเป็นอย่างดี คุณปู่กำลังจะกลับมาแล้วรีบฟังฉันเร็ว ถงถงเคยเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้ง แต่บุคลิกของเธอกลับร่าเริงอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะเธอได้รับอิทธิพลมาจากปู่ของเธอตั้งแต่เด็ก ถึงเราจะยากจน แต่เราก็มีความสุขกับความอบอุ่น และครอบครัวทุกวัน และเกือบลืมความเจ็บปวดในอดีตจนถึงกระทั่งวันนั้น ตาแก ตาแก่บ้าออกมาเดี๋ยวนี้ พวกคุณต้องการอะไร อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ฉันเพิ่งขอให้แกเปลี่ยนเซ็นเซอร์สัปดาห์ที่แล้ว และดูสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถลูกของฉัน แกต้องเอาของด้อยคุณภาพมาใช้แน่นอน เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นอย่างแน่นอน และเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการควบคุมทิศทางเลี้ยวของรถอีกด้วย แกจะบอกว่าฉันโกหกหรือไง ถ้าฉันผิดจริงให้ฉันเช็คดูก่อนได้ไหม แกยังจะมาคิดตรวจสอบอะไรอีก ใครจะรู้ว่าแกจะทำอะไรบ้าง ฉันเป็นปรมาจารย์วิญญาณ และฉันบอกแกว่าแกเป็นคนทำ ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็จ่ายเงินมาซะ นี่ฉันจะไปจ่ายมันได้ยังไง ฮิฮิเธอบอกว่าปู่ให้เรากินเยอะมากๆ เธอคิดว่าเขาเป็นสุดยอดคุณปู่ไหม ไปเซอร์ไพรส์ปู่ทางประตูหลังกัน ไอ้แก่บ้ารอก่อนเถอะ เกิดอะไรขึ้น ปู่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร สองคนนั้นเป็นคนทำเหรอ แค่แค่ฉันสบายดี พวกคนพวกนี้มันรังแกเรา เพราะพวกเขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณ ไอ้พวกเวรนี่คิดจะเอาเงินฉัน มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เพราะเงินหายไปไหนไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงรถนั่นเกิดจากความเสียหายเพราะการเมาแล้วขับ แล้วไงคนที่อ่อนแอย่อมเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่าอยู่แล้ว ถึงตาแก่นั่นจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าโทรมๆ แต่ด้วยงานที่ดีของเขา เขาต้องมีเงินมากแน่ๆ แต่ดันโกหกเราว่าไม่มีเงิน ใครมันจะไปเชื่อ ดูนั่นเขาออกไปแล้ว ได้เวลาแล้ว ค้นให้ทั่วคุณกำลังจะทำอะไร อย่าแตะต้องของของปู มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีของมีค่าเลยสักนิด ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้าเอาเด็กนี่ไปขายให้กับโรงงานทางตอนใต้ของเมืองน่าจะได้ราคาดีอยู่นะ ปล่อยเธอนะ อ้า เจ้าเด็กตัวหมิน แกอยากตายหรือไง ถงถง ถงถง อืมอืมผมผิดเองที่ปกป้องถงถงไม่ได้ เธอจะตายไหม ไม่ต้องห่วง เราจะไปเอาตัวเธอกลับมาเดี๋ยวนี้ เธอแน่ใจในสิ่งที่ได้ยินใช่ไหม ใช่ โรงงานทางใต้ของเมือง เขตโรงงานทางใต้ของเมืองมีแค่โรงงานนี้เท่านั้นที่ยังเปิดไฟอยู่ เข้าไปทางช่องระบายอากาศเพื่อตรวจสอบดูข้างในแล้วกลับมาที่นี่ ตกลง หืมตรงนี้สามารถมองเห็นข้างล่างได้ เร็วเข้าเด็กนี่แข็งแรงมาก อืออือนั่นถงถง เอ๊ะ มีคนอยู่บนนั้น ไปแจ้งหัวหน้า เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ถูกพบตัวแล้วต้องรีบหนี เอ๊ะ ที่นี่ ที่นี่มันอะไรกันแน่ โรงงานลับเธอไม่เป็นไรใช่ไหม เราจับผู้บุกรุกได้แล้ว ขอฉันดูหน้าตาของมันหน่อย เอ๊ะ พ่อ แม่
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity.